สมาคมครูแห่งประเทศไทย ฉบับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีแห่งการสืบทอดอุดมการณ์พัฒนาวิชาชีพครูและสังคม ภายใต้หลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยสากล ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมทั้งมีการปรับปรุงแก้ไข จนถือได้ว่าประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญและกฎหมายการศึกษาที่ดีที่สุด ต่อมาได้มีการปฏิวัติรัฐประหารในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันประเทศไทยได้หวนกลับไปเป็นประเทศที่ล้าหลังในเกือบทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา รวมอำนาจเป็นต้นประกอบกับสถานการณ์ที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ การเมือง สังคมและโรคระบาดภายในประเทศและทั่วโลกที่หนักหน่วงรุนแรงที่สุด อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน โดยเฉพาะประเทศไทย ที่เกิดปัญหาวิกฤตสะสมมาอย่างยาวนาน ผนวกเข้ากับวิกฤตโรคระบาดซ้ำเติม จึงทำให้เกิดปัญหาวิกฤตซ้อนวิกฤต จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่คนไทยจะต้องร่วมมือฝ่าฟันวิกฤตของชาตินี้ ด้วยความรัก ความสามัคคี ความศรัทธา ความเชื่อมั่นและอดทนเท่านั้น ดังนั้นเนื่องในโอกาสวันครู สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี สานสืบอุดมการณ์สภาความเป็นครู โดยครูเพื่อครูและศิษย์ทุกคน ฉะนั้นสภาครูจำเป็น ของผู้ประกอบวิชาชีพครูอย่างแท้จริง ซึ่งในท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจการเมือง สังคมและโรคระบาดของประเทศดังกล่าว จึงขอเรียกร้องต่อผู้ประกอบวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมแสดงเจตนารมณ์และจุดยืนในวิชาชีพ ร่วมกับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน เพื่อร่วมมือ ฝ่าอุปสรรค ปัญหาวิกฤตของประเทศด้วยกันดังนี้ หนึ่ง ผลจากการจัดลำดับคุณภาพทางการศึกษาของประเทศไทยอยู่ในลำดับรั้งท้ายของกลุ่มประเทศอาเซียน ทั้งที่การลงทุนด้านการศึกษา จี ดี พี ของประเทศไทยมีการลงทุนการศึกษาสูงอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ในลำดับต้นๆของโลก จึงขอเรียกร้องต่อรัฐบาลและทุกภาคส่วน ได้เห็นความสำคัญของการศึกษาของชาติ ให้มีการปฏิรูปการศึกษาอย่างเร่งด่วน ในกฎหมายการศึกษาของชาติ ในวงเล็บพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราชจุดๆต้องเป็นไปตามความเห็นของผู้ประกอบวิชาชีพส่วนใหญ่ โดยจะต้องมีการรณรงค์กระตุ้นให้ทุกฝ่ายเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาชาติ และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศในอนาคต โดยเฉพาะฝ่ายนโยบายแห่งรัฐ กระทรวงศึกษาธิการ สถานศึกษา และทุกภาคส่วน ร่วมมือแก้ไขปัญหา และร่วมมือรับผิดชอบต่อปัญหานี้ สอง ในท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตนี้ จึงขอเรียกร้องต่อผู้ประกอบวิชาชีพครูและสังคม ได้รับฟังและทบทวน เปลี่ยนวิธีคิด วิธีทำงาน เรียนรู้ร่วมกัน ปฏิวัติทางความคิด รับฟังความคิดเห็นของเด็กเยาวชนยุคใหม่ ดังเช่น คำขวัญ วันเด็กปีนี้ของคนรุ่นใหม่ ต่อโลกใหม่ที่เป็นจริงคือ รับฟังลูกหลานอย่างเปิดใจ พร้อมปรับขยับตามสมัย ร่วมแรงกับคนรุ่นใหม่ สร้างอนาคตไทยให้รุ่งเรือง ในวงเล็บนายชวิตธรรมมงคล ประธานสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีแต่การสืบทอดประวัติศาสตร์จากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ ให้ความสำคัญต่อเด็กและเยาวชนคือทางออกและทางรอดของอนาคตประเทศชาติ สาม รัฐต้องยึดหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ภายใต้หลักธรรมาภิบาลสากล ที่เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ซึ่งนำมาสู่สังคมที่ดีงาม การมีส่วนร่วม การตรวจสอบ ความโปร่งใสที่เป็นจุดอ่อนของความล้มเหลวในสังคมไทย ที่ทุกฝ่ายในสังคมไทยพยายามต่อสู้ เรียกร้องมายาวนาน แต่ในปัจจุบันประเทศไทยกลับยังประสบปัญหาเดิมๆ ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ สี่ รัฐและประชาชนต้องให้ความสำคัญต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ภายใต้หลักการของการเคารพในสิทธิ เสรีภาพ ความเสมอภาคและสันติสุข รวมกับเหมือนกับนานาอารยประเทศ โดยเฉพาะรัฐไม่ควรส่งเสริมสนับสนุนการเอารัดเอาเปรียบ การกดขี่ข่มเหง การละเมิดสิทธิหรือการกระทำใดๆ ที่ขาดนิติรัฐและนิติธรรม โดยยึดปฏิบัติตามหลักการสิทธิมนุษยชน ตามแนวทางพันธสัญญาและกฎหมายว่าด้วยการปกป้องคุ้มครอง สิทธิมนุษยชนในระดับสากล ดังนั้นวันนี้ประเทศไทยได้มาถึงทางตัน จะแก้ปัญหาด้านรัฐธรรมนูญและกฎหมายเพียงบางส่วนก็คงไม่เพียงพอ จะแก้ไขทั้งหมดก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะผู้มีอำนาจและกลุ่มผลประโยชน์คงไม่ยินยอม จะปล่อยทิ้งก็คงสู่เส้นทางหายนะ หรือเกิดสถานการณ์วิกฤตชาติที่ผ่านมา มีหลายฝ่ายพยายามต่อสู้ ทั้งได้พยายามยื่นข้อเสนอข้อเรียกร้องต่อทุกภาคส่วนมาโดยตลอด แต่ก็ไม่ส่งผลใดๆ วันนี้เราเดินทางมาถึงทางตันเรียบร้อยแล้ว ปัญหาทุกปัญหาได้รุมเร้าวิกฤตเศรษฐกิจการเมือง สังคมและการระบาดของโรคไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เข้ามาซ้ำเติมจึงยากยิ่งที่จะเยียวยา แก้ไขปัญหานี้จึงจำเป็นที่ทุกฝ่ายทุกกลุ่ม ทุกองค์กรในประเทศจะต้องเสียสละและเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับประเทศไทย ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยและธรรมาภิบาลสากลเท่านั้น ท้ายนี้ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องครูไทยจงมีสุขภาพเข้มแข็ง พลังใจที่กล้าแกร่งตลอดไป ศรัทธาและเชื่อมั่นสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณครับ